เราได้ไปเห็น รั้วผักขี้เหล็กมานะครับ เขาเจ้าบ่ได้ซื้อเสาซื้อรั้วเลย เขาเจ้าเอาต้นผักขี้เหล็กไปปลูกเป็นรั้วนะครับ แล้วสามารถกินได้อีกซ้ำนะครับ เราก็เลยได้เก็บในผักขี้เหล็กมาเพาะไว้ มันก็โป่งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็สิมา กรอกถุงดำนะครับ ให้ไว้ ซุมนี้เราก็ได้เฮ็ดไว้ แล้วก่อนนะครับ ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาให้ถุงดำ เอาซุมนี้ลงถุงนะครับ เป็นรั้วกินได้เรา โอเค